เบลล่าเดินหน้าสายบุญเต็มรูปแบบ เผยเหตุผลทำไมต้องพาแม่มาอินเดียด้วย เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่เดินหน้าทำบุญอย่างต่อเนื่องสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เบลล่าได้เดินทางไปหาความสงบที่ประเทศอินเดีย สักการะเจดีย์พุทธคยา สังเวชนียสถานแห่งที่สอง สถานที่ตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเบลล่าได้โพสต์ภาพบรรยากาศต่างๆ มาให้ได้รับชมกัน และโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ปราณี พร้อมทั้งแคปชั่นระบุว่า นี่เป็นการมาอินเดียครั้งแรก แบบไปเช้าเย็นกลับ เราก็ไม่ลืมที่จะพกแม่มาด้วย การได้พาแม่มาสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มาได้รับพลังงานดีๆ ได้ทำบุญสวดมนต์ นั่งสมาธิ ซึ่งแม่บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่แม่นั่งสมาธิได้นิ่งที่สุด คนเป็นลูกอย่างเราก็ปลื้มปริ่ม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ